เริ่มเรื่องมาที่กลุ่มของตระกูลฮันนะครับซึ่งในตอนนี้ก็จะมีเหล่าของกลุ่มตระกูลหงนำทัพโดยนายน้อยหงเฉินตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงที่ตระกูลฮันแล้วซึ่งพวกเขาเองที่มาที่นี่ก็มายื่นข้อเสนอให้กับตระกูลฮันให้ยอมส่งลูกสาวของเขานะครับมาแต่งงานกับพวกเขาซะเพราะถ้าเกิดว่าในตอนนี้เปรียบเทียบในด้านความสามารถของตระกูลหงก็จะมีฐานะที่สูงกว่าหนึ่งระดับนะครับเพราะตระกูลหงของพวกเขาในตอนนี้เข้าในสู่หอคอยโอสถไปชั้นอุดรแล้วถ้าเกิดว่าตระกูลฮันอยากจะมีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตเหมือนกับตระกูลของพวกเขาพวกเขาทั้งสองตระกูลก็ควรที่จะปองดองกันไว้จะดีกว่าถือว่าเป็นประโยชน์ของตระกูลฮันเหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนี้เหล่าของตระกูลฮันก็ไม่ยอมนะครับเพราะลูกสาวของเขาก็ไม่ได้เต็มใจที่จะแต่งงานแต่อย่างใดถึงแม้ตระกูลหงจะเก่งกาจใหญ่โตมาจากไหนพวกเขาก็ไม่ยอมรับในข้อเสนอนี้อยู่ดีและเมื่อไม่ยอมรับในข้อเสนอของพวกเขานายน้อยหงเฉินก็ได้ขู่กับตระกูลฮันไปเลยนะครับว่าในตอนนี้พวกเขาได้ส่งท่านโสทั้งสองมุ่งเดินทางไปที่รถม้าของนายหญิงฮันชูแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้างถ้าเกิดว่าไม่รับในข้อเสนอของพวกเขาเกรงว่าพวกเขาก็จะช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันส่วนทางด้านของพระเอกเองก็เหมือนกันในระหว่างที่พระเอกกำลังฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเขาหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บมานะครับซึ่งในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะได้พลังมาเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับซึ่งพลังนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับพลังแห่งห้วงมิตินะครับมีพลังมิติเล็กๆได้มาปรากฏอยู่รอบตัวของพระเอกในตอนนี้จึงทำให้พระเอกที่เห็นนะครับตัวเขาก็ต้องลองสัมผัสดูได้ลองเอามือของเขาเข้าไปในห้วงมิติแห่งนี้จนตัวเขาเองก็ถึงกับรู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับเพราะมิตินี้สามารถทะลุได้ก็จะอาจจะเป็นทักษะในอนาคตของเขาอีกทักษะหนึ่งนั่นเองซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะครับในการที่เขานั้นได้ทักษะนี้มาแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองก็จะมีนายหญิงจากตระกูลฮันนะครับตัวเธอนั้นก็ได้มุ่งเดินทางมาหาพระเอกแล้วก็อยากจะมาดูความสามารถของพระเอกรวมถึงอาการบาดเจ็บของพระเอกในตอนนี้ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วนะครับแต่ที่แท้จริงตัวเธอนั้นก็รู้สึกสงสัยในตัวพระเอกมากพอสมควรก่อนหน้านี้ที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเธอนะครับเธอนั้นก็ยังมีความคิดว่ามันก็อาจจะเป็นพระเอกอย่างแน่นอนในตอนนี้ก็เลยมีความสงสัยในตัวพระเอกมากนะครับพยายามที่จะตรวจสอบพลังในร่างกายของพระเอกดูว่าอาการบาดเจ็บของพระเอกในตอนนี้เป็นยังไงบ้างซึ่งหลังจากที่เธอนั้นได้ทำการตรวจสอบสัมผัสดูนะครับตัวเธอนั้นก็ได้พบว่าพระเอกก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับในการที่พระเอกจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอก่อนหน้านี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันสำหรับคนที่มีอาการบาดเจ็บได้ถึงขนาดนี้นั่นเองนะครับแต่ตัวเธอก็ยังรู้สึกสงสัยเหมือนกันว่าใครกันแน่เป็นคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอก่อนหน้านี้นะครับแต่ในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองก็ได้พูดคุยกันไปสักพักในตอนนั้นเองก็ดูว่าจะมีพลังของใครบางคนในการเข้าโจมตีกลุ่มรถม้าของพวกเขามานะครับและคนพวกนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็จะเป็นทัพโซทั้งสองของตระกูลหงนั่นเอง มีนามว่าหงมูและก็หงลีนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งของพวกเขา ก็อยู่ในระดับมหาราชันยุทธ4ดาวแล้วเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าโจมตีรถม้าของนายหญิงชูจริงๆ พวกเขาเองก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้อยู่แล้ว เพราะความแข็งแกร่งที่มากที่สุดของรถม้าที่มุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้ ก็อยู่เพียงแค่ระดับราชันยุทธเท่านั้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่กลุ่มของตระกูลหงมุ่งเดินทางมานะครับ ในตอนนี้พวกเขาก็ไม่รอช้า ในการเข้าโจมตีของกลุ่มตระกูลฮันในทันที ซึ่งในด้านความสามารถของกลุ่มตระกูลฮันถึงแม้ว่าจะมีมากกว่าก็ตามนะครับ แต่ว่าทั้งโสทั้งสองของตระกูลหงก็แข็งแกร่งกว่าเหมือนกัน จึงทำให้ทุกคนถึงแม้ว่าจะพยายามเข้าโจมตีเข้ามา สุดท้ายแล้วพวกเขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ จนในตอนนี้นายหญิงฮันชู ตัวเธอนั้นก็ถูกจับตัวเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ พวกเขาเองก็คิดจะจับตัวเธอไปเป็นตัวประกันในการต่อรองการแต่งงานที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับ แต่ว่าในจังหวะนั้นเอง พระเอกก็ได้พุ่งออกมาอย่างหล่อเท่พระเอกใช้หมัดของเขาในการซัดหน้าของทัพโซทั้งสองจนลอยกระเด็นออกไป และก็ช่วยเหลือหน้าหญิงฮันชูเอาไว้นะครับ ซึ่งทั้งสองที่ได้เห็นพระเอกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดยื่นมือเข้ามาแทรกแซงการทำภารกิจของพวกเขา พวกเขาเองก็จะไม่ยอมอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็ไม่รอช้า ในการประสานพลังของพวกเขาพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมานะครับ เป็นคล้ายๆกับเถาวัลย์ขนาดใหญ่เถาวัลย์วิญญาณ ในการโจมตีเพื่อจัดการกลุ่มพระเอกไปเหมือนกัน แต่ว่าการโจมตีนี้ก็ไม่ได้เป็นผลต่อพระเอกแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่พระเอกกระดิกมือเบาๆเท่านั้นปลดปล่อยเปลวเพลิงไร้สภาพของเขาทำการโจมตีเถาวัลย์พวกนั้นไปได้อย่างง่ายดายก็ไม่ได้เป็นผลในการโจมตีพระเอกเลยนะครับ ก่อนที่พระเอกจะใช้เปลวเพลิงของเขา ในการโจมตีสวนกลับไปอีกครั้ง จึงทำให้ทั้งสองที่พยายามรับการโจมตีของพระเอกไว้ ไม่สามารถที่จะรับการโจมตีของพระเอกได้ ถูกโจมตีจนลอยกระเด็นออกไป จึงทำให้พวกเขาเองที่ได้รับรู้นะครับ ว่าพระเอกคนนี้แข็งแกร่งมากๆ ถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อไป เกรงว่าพวกเขาก็คงจะไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอน ในตอนนี้ตัดสินใจรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เลยนะครับ แต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะปล่อยไปง่ายๆ กล้าที่จะมาบุกโจมตีพวกเขาแบบนี้ เกรงว่าจะไม่มีชีวิตรอดออกไปได้ง่ายแน่ๆนะครับ พระเอกได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูง ในการเข้าโจมตีทั้งสองนั้นไปนะครับ และแล้วพระเอกก็สามารถจับตัวทั้งโซทั้งสองได้ในที่สุดนะครับ ถูกการโจมตีของพระเอกคือแบบแพ้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ พระเอกก็ได้นำเอาทั้งโซทั้งสองของตระกูลหงกลับมาให้นายหญิงฮันชู เพื่อที่จะให้เธอนั้นทำตามสิ่งที่เธอนั้นต้องการเลย ถ้าเกิดว่าจะทำอะไรยังไงกับสองคนนี้นะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้เดินออกจากสถานที่แห่งนี้ไป ซึ่งพวกเขาเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับก็ไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ก็รับรู้ได้เลยว่าคนที่ช่วยเหลือพวกเขาก่อนหน้านี้ยังไงก็คงจะต้องเป็นพระเอกแน่ๆนะครับและภาพก็ตัดมาที่ตระกูลฮันของเมืองเป่ยเฉิงนะครับซึ่งพวกเขาในตอนนี้ก็รู้สึกไม่พอใจมากๆหลังจากที่ได้รับรู้ว่านายน้อยหงเฉินได้ส่งคนของพวกเขานั้นไปบุกเล่นงานโจมตีเหล่าลูกสาวของเขานะครับจึงทำให้เจ้าตระกูลฮันรวมถึงเหล่าพี่น้องตระกูลฮันคนอื่นพวกเขาเองก็ไม่พอใจมากๆนะครับพวกเขาก็ได้พูดคุยกับนายน้อยหงเฉินไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าลูกสาวของเขาเป็นอะไรไปแล้วล่ะก็เขาเองก็จะไม่ยอมเรื่องนี้ไปง่ายอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าตระกูลหงจะเป็นใหญ่มาจากไหนก็ตามพวกเขาก็จะสู้สุดชีวิตเหมือนกันนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พระเอกก็จะมุ่งเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็จะเป็นเหล่ากลุ่มของนายน้อยฮันชูตัวเธอก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับแถมก็ยังได้จับตัวทำโซทั้งสองกลับมาได้อีกด้วยจึงทำให้นายน้อยหงเฉินก็ถึงกับหน้าเสียกันเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ส่งทำโซทั้งสองไปเพื่อจับตัวแม่นางฮันชูมาเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองในการแต่งงานของตระกูลของพวกเขาทั้งสองในตอนนี้ทั้งสองก็ดันถูกโจมตีจนหมดสภาพไปเลยทีเดียวนะครับตัวเขาในตอนนี้ก็ถึงกับหน้าเสียกันเลยก็ว่าได้แต่เพื่อที่จะแก้ไขความอับอายตัวเขาก็ได้พูดคุยกับกลุ่มของตระกูลฮันไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าตระกูลฮันไม่ยอมรับในข้อเสนอของพวกเขาแล้วล่ะก็พวกเขาเองก็คงจะต้องใช้กำลังในการกดขี่ข่มเหงเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังได้ยื่นข้อเสนอให้กับตระกูลฮันไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าตระกูลฮันส่งอัจฉริยะมาต่อสู้กับเขาและก็สามารถเอาชนะได้ตัวเขาก็จะยอมปล่อยผ่านเรื่องทั้งหมดนี้ไปนะครับและก็จะไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับตระกูลฮันอีกต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าตระกูลฮันพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับเขาก็ให้ส่งลูกสาวทั้งสองของตระกูลฮันมาแต่งงานกับเขาเหมือนกันถือว่าเป็นข้อเสนอที่ได้ยื่นให้ไปนะครับจึงทำให้ในตอนนี้พวกเขาเองถึงแม้ว่าจะรับรู้ว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะตระกูลหงได้หงเฉินมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับมหาราชันยุทธ8ดาวกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับอัจฉริยะที่เก่งที่สุดในตระกูลฮันในตอนนี้ก็จะมีแม่นางหานเยวซึ่งตัวเธอก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับมหาราชันยุทธ1ดาวเท่านั้นนะครับเปรียบเทียบช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งก็เรียกได้เลยว่าห่างชั้นกันเกินไปไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะได้เลยแต่ตัวเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับจำเป็นที่จะต้องต่อสู้เพื่อปกป้องตระกูลเอาไว้เหมือนกันแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเท่นะครับได้กล่าวทักทายกับแม่นางหานเย่วไปตัวเธอที่ได้เห็นพระเอกก็รู้สึกตกใจเหมือนกันไม่คิดเลยว่าพระเอกจะมุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ได้ก็ได้กล่าวแนะนำตัวให้กับพ่อของเธอได้รู้จักนะครับว่าคนนี้ก็จะมีนามว่าเสี่ยวเหยียนเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆของสถาบันเจี้ยนนานเลยก็ว่าได้เป็นคนที่ถูกยอมรับนับถือในสถาบันในตอนนี้นะครับผมซึ่งพระเอกที่ได้รับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นของตระกูลฮันแล้วในตอนนี้ตระกูลฮันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับตระกูลฮันก็เคยได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้ก่อนโดยเฉพาะแม่นางฮันชูช่วยเหลือเขาไว้ก่อนหน้านี้นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณเหมือนกันในการต่อสู้กับนายน้อยหงเฉินในอีก3วัน พระเอกก็เลยได้ยื่นเข้าไปเพื่อที่จะขอท้าประลองเองนะครับผมในด้านความแข็งแกร่งของเขาก็พอที่จะสามารถรับมือได้ซึ่งทุกคนที่เห็นได้ยินเช่นนี้นะครับพวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับเพราะพระเอกนั้นเป็นคนนอกนะครับถ้าเกิดว่ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาเกรงว่าก็อาจจะได้รับบาดเจ็บไปก็ได้นะครับทั้งที่ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับตระกูลของพวกเขาเลยจึงทำให้เจ้าตระกูลฮันเองก็ยังไม่รับในข้อเสนอนี้แต่อย่างใดนะครับก็กลัวว่าพระเอกนั้นจะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้นั่นเองในการโจมตีหรือว่าต่อสู้กับหงเฉินแต่พระเอกนั้นก็ยังยืนยันนะครับว่ายังไงตัวเขาเองก็จะสามารถเอาชนะได้แน่ๆก็จะมีลูกสาวของเขาทั้งสองยืนยันไปอีกหนึ่งเสียงเลยครับผมในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกก็อาจที่จะสามารถเอาชนะได้นั่นเองเพราะก่อนหน้านี้ทั้งโซทั้งสองของตระกูลหงที่มีความสามารถอยู่ในระดับมหาราชันยุทธ4ดาวถูกพระเอกโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถเอาชนะได้แล้วพวกเธอก็มั่นใจในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกเลยทีเดียวนะครับว่าที่จะสามารถเอาชนะหงเฉินได้แน่นอนแต่เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับว่าพระเอกนั้นแข็งแกร่งจริงหรือเปล่าก็จะมีทั้งโศกของตระกูลฮันคนหนึ่งนะครับก็จะมีนามว่าลุงฮันเชียตัวเขาเองก็ขออาสาที่จะวัดความสามารถของพระเอกเองเพราะในด้านความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ก็จะอยู่ในระดับมหาราชันยุทธถึง8ดาวแล้วนะครับก็เทียบเท่ากับหงเฉินเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถที่จะเอาชนะเขาได้ก็ถือว่าผ่านการทดสอบไปนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดตอบรับในคำท้านี้ไปในทันทีโดยพระเอกก็ได้พูดบอกกับท่านโซฮานเชียไปว่าถ้าเกิดว่าสามารถโจมตีเขาภายใน10กระบวนท่าได้ก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะไปนะครับตัวเขาก็จะยอมรับความพ่ายแพ้ในการประลองนี้จึงทำให้ทุกคนที่ได้ยินเช่นนี้นะครับพวกเขานั้นก็ทำกันคิดว่าพระเอกนั้นหยิ่งยโสเกินไปทั้งที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับมหาราชันยุทธเพียงแค่ 6-7 ดาวเท่านั้นแต่กล้าที่จะท้าทายมหาราชันยุทธ8ดาวเช่นนี้นะครับและเมื่อการประลองของทั้งสองได้พร้อมแล้วลุงฮานเชียก็ได้เริ่มการโจมตีของเพกไปด้วยการโจมตีก้าวเท้าท่องวาตะของเขานะครับเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเพื่อที่จะโจมตีพระเอกให้จงได้แต่ทุกการโจมตีของเขาก็ไม่ได้เป็นผลต่อพระเอกเลยนะครับถึงแม้ว่าจะรวดเร็วก็ตามแต่พระเอกก็ได้ใช้วิชา 3,000 อสนีบาตของเขาหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายนะครับการโจมตีทุกการโจมตีไม่ได้เป็นผลต่อพระเอกเลยจึงทำให้ในตอนนี้ท่านโซฮันเชียก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังเอาจริงของเขาเป็นการโจมตีรูปแบบสุดท้ายนะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเกิดเป็นพายุขนาดใหญ่ล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้และก็ได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกมาทุกทิศทุกทางเลยครับแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้เป็นสีหน้าที่กังวลแต่อย่างใดนะครับพระเอกในตอนนี้เปิดความเทพเหมือนกันเปิดใช้รูปแบบพลังมิติที่ได้มาใหม่นะครับมุดมิตินี้กันเลยทีเดียวนะฮะในตอนนี้การโจมตีของท่านวโสฮันเชียก็ไม่ได้เป็นผลต่อพระเอกเลยตัวเขาไม่ได้เห็นตัวพระเอกแล้วในตอนนี้นะครับพระเอกหายตัวไปแล้วเรียบร้อยก่อนที่พระเอกจะได้ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเท่ บนหลังคาของตระกูลฮั่นเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้พวกเขาที่ได้เห็นพลังของพระเอกในตอนนี้ที่สามารถเปิดใช้รูปแบบพลังมิติได้ก็รับรู้ได้เลยว่าพระเอกก็คงจะต้องมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกไปว่าความแข็งแกร่งของเขาก็อยู่เพียงแค่ระดับมหาราชนยุทธเท่านั้นไม่ได้ถึงระดับปรมาจารย์ยุทธแต่อย่างใดแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีความเทพได้ถึงขนาดนี้พวกเขาเองก็ต้องยอมรับนะครับยอมรับความพ่ายแพ้และก็ได้กล่าวขอร้องพระเอกไปเลยว่าช่วยกอบกู้ตระกูลคันของพวกเขาให้ทีทุกคนในตระกูลฮันในตอนนี้ก็ต้องรีบก้มหัวขอร้องพระเอกพร้อมเพรียงกันเลยก็ว่าได้นะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ตอบรับคำขอนี้ไปเหมือนกันแต่ก็จบกันไปก่อนสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ล่าสุดแล้วกำลังที่จะสนุกกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ EP ที่ 91 นะครับใครที่อยากดูเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถดูได้ที่แอป VTV เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย